โอ้ดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมเรียนเคนะครับผมผมนี่คือบี Channel นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เออ Minecraft Windows สิบ Edition Beta นะฮะ เป็นภาษาไทยด้วย งั้นล่ะทันคันใหม่ปะล่ะเดอเดอไม่ธรรมดาละสิ อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครับได้ปกติเลยนะ ปุ่มกด หีบ ทิ้งของ ทิ้งของ ก็การรีวิวก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปก็ขอแค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย ใครชอบใครอย่าลืมกดถูกใจและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายไปละ